I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พร้อมลุยมกราผมหวังสปอร์ติ้งลิสบอนลดราคาอิกนาซิโอลงอีกจักหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องกอนซาโลอินาซิโอกับกองหลังชาวโปรตุเกสยังอยู่ในเรดาร์ของหงแดงนะครับสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้แต่ทีมหงแดงยังหวังต่อรองราคาให้สปอร์ติ้งลิสบอนลดราคาค่าตัวลงอีกหน่อยถึงจะเดินหน้าอย่างจริงจังนะครับโอ้ยมาแมนซื้อของในตลาดว่าแมนเขาสิลดให้เจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องอินาซิโอนะครับในวัย ยี่สิบสอง ปีเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่มีค่าสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ทั้งนี้ทั้งนั้นลิเวอร์พูลเองให้ความสนใจอินาซิโอมาพักใหญ่ๆแล้วเพราะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเท้าซ้ายที่พวกเขามองหาการเสริมทัพในระยะยาวอยู่นะครับอย่างไรก็ตามรายงานจากดิโอโดนอตติซิอาร์ตนะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลต้องการต่อรองราคาค่าตัวให้ทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนลดราคาค่าฉีกลงลาที่ถูกตั้งเอาไว้ลงมาหน่อยเพราะพวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าเซ็นสัญญาอย่างจริงจังถ้าหากลดราคาโดยมองไปที่การจ่ายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก่อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าสัญญานะครับจากนั้นก็จะผ่อนจ่ายที่เหลือและจ่ายเป็นตามโบนัสตามผลงานอย่างไรก็ตามหงแดงจะต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะจ๊ะเนื่องจากนักเตะรายนี้เองได้รับความสนใจจากทีมอื่นหลากหลายทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอ้ยพ่อพี่น้องไปขอเขาลดเขาสิลดให้อยู่บ่ล่ะครับ ไก่สนก็ยื่นมาประธานฟูมิเนเซ่ยันเองอันแรพร้อมย้ายแล้วในเดือนมกราคมหงไม่ได้สนใจแล้วนะจ๊ะมาริโอบินเทนคอร์ดนะครับประธานสโมสรฟูมิเนเซ่ทีมดังในลีกบราซิลเพิ่งคว้าแชมป์โกปาลิบอตาโดเรสมาหมาดๆนะครับยืนยันว่าอันแรตลินดาเดกองกลางตัวเก่งจะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ผู้ใดพร้อมก็มาเอาไปโหลดพร้อมไหมพี่น้องอันรานั้นได้รับความสนใจจากหลายทีมดังในยุโรปนะครับโดยมีลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดมานานและพวกเขาเองก็เคยพยายามยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวดาวเตะรายนี้มาแล้วแต่ถูกปฏิเสธเพราะฟูมิเนเซ่อยากจะให้นักเตะช่วยพาทีมคว้าแชมป์โกปาลิบอตาโดเรสเสียก่อนนะจ๊ะในท้ายที่สุดภารกิจของอันราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับซึ่งประธานสโมสรก็พร้อมแล้วสำหรับการปล่อยตัวให้นักเตะได้เผชิญกับความท้าทายในลีกยุโรปนะครับเรากำลังรออยู่วันนี้ยังไม่มีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมสำหรับอังราบินเตอร์คอร์ดนะครับกล่าวกับโกโบสื่อของบราซิลเรามั่นใจว่าหลังฟุตบอลสโมสรโลกเขาจะได้ลงเล่นในรายการนี้ที่จะเตะกันในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ก็เสนอ ระดับสตรัคโตเฟรียหมายถึงการเปรียบเทียบกับบรรยากาศที่เครื่องบินบินอยู่แปลว่าใกล้จะจับต้องได้แล้วจะมาถึงในเร็วๆนี้มันอาจจะเป็นการขายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรฟลูมิเนเซ่เราอาจสูญเสียทั้งคู่อังแรและนีโน่กองหลังอีกคนแต่เรากำลังดำเนินการหาคนใหม่เพิ่มมาแทนที่พวกเขาแล้วก็สรุปแล้วขายแล้วนะฮะท่านผู้ชมรอใครพร้อมก็ยื่นไปเลยนะฮะส่วนล่าสุดลิเวอร์พูลนะครับไม่ได้สนใจแล้วนะจ๊ะจะปั้นบาเซติกต่อ ฮาวิเลียนนะครับได้ยกประสบการณ์ที่แบล็กเบิร์นโรเวอร์มันสำคัญมากต่อตัวเขาฮาวิเลียนนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลยกช่วงเวลาที่ไปเล่นแบบยืมตัวกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเรียนรู้และมีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยพัฒนาฝีเท้าของตัวเองนะครับหลังจากถูกลิเวอร์พูลเซ็นสัญญามาจากฟูลแลมในวัยเพียงแค่สิบหกปีต่อมาเอเลียตก็ถูกปล่อยให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลเต็มๆผมรู้สึกว่ามันคือการที่ได้เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพของผมอย่างแท้จริงเอเลียตที่ไปค้าแข้งในถิ่นอีวิลพาร์คนะครับโดยได้ลงเล่นไปถึงสี่สิบสองนัดทำไปเจ็ดประตูในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับมันทำให้ผมปรับตัวเข้ากับการแข่งขันฟุตบอลแบบลูกผู้ชายได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลีกแชมเปี้ยนชิพบางทีก็พร้อมที่จะเจ็บปวดเพราะทุกทีมต่างต้องการเลื่อนชั้นและไม่มีใครอยากตกชั้นเช่นกันและมันก็เป็นสถานการณ์ที่ดีในการเรียนรู้แบล็กเบิร์นคุณก็รู้นี่ผมเดินตรงผ่านประตูเข้ามาแล้วพวกเขาก็โอบกอดและให้ความมั่นใจแก่ผมแฟนๆที่นั่นช่วยเหลือผมผมรู้สึกขอบคุณโทนี่โมเปรนายใหญ่ของแบล็กเบิร์นและสตาฟโค้ชของเขามากเลยครับที่เชื่อมั่นในตัวผมเพราะมันเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่มากผมแค่อายุสิบเจ็ดปีนะและพวกเขาก็ไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในการให้โอกาสผมหวังว่าสำหรับพวกเขามันจะดีแต่สำหรับผมแล้วจากมุมมองส่วนตัวการได้ลงเล่นหลายๆเกมเพื่อให้ตัวเองคุ้นเคยกับฟุตบอลแบบลูกผู้ชายคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม ในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยันไม่ขายเวิร์ดแม้มีข่าวกับหงแดงที่สนใจ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธขายฟลอเรนเวิร์ดครับกองกลางที่ถูกประเมินค่าราคาค่าตัวที่แปดสิบล้านปอนด์ในช่วงหน้าหนาวนี้และมีข่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจมีรายงานจากเจอร์เก้นคล็อปได้เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อแย่งตัวดาวเตะชาวเยอรมันในวัย ยี่สิบ ปีซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวแทนที่มีศักยภาพจะมาเป็นทายาทของโมฮาเหม็ดซาลาห์ฟลอเรนเวิร์ดนะครับอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้วหกประตูกับเก้าแอสซิสต์ในทุกรายการขณะที่ทีมของจาบี้อลอนโซยังคงไม่แพ้ใครและนำเป็นจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังผ่านมาสิบนัดนะครับแล้วแต่เยอรมันนะครับมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และซิมอสโรเฟสนะครับผู้บริหารของทีมในห้างขายยาก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้มีไว้ขาย ไม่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 มีใครติดต่อมาหาเราและไม่มีใครต้องการสิ่งนั้นนั่นคือการขายรถเฟลนะครับเน้นย้ำเมื่อถูกถามเกี่ยวกับข่าวตามการรายงานจากคิกเกอร์เขาเสริมว่ามันไม่ได้มีปัญหาเลยเมื่อถูกถามว่าเลเวอร์คูเซ่นจะพิจารณาเงินจำนวนแปดสิบล้านปอนด์หรือไม่เขาเพิ่มว่าไม่เราเป็นสโมสรฟุตบอลไม่ใช่ธนาคารอลอนโซเปรียบเทียบดาวเตะที่ติดทีมชาติเยอรมนีไปแล้วสิบสองนัดกับลีโอเนลเมสซี่เมื่อต้นปีโดยบอกเป็นในว่าทำไมสโมสรชั้นนำยุโรปจึงสนใจคว้าตัวเขาลิเวอร์พูลไม่ใช่เพียงแค่ทีมเดียวที่สนใจฟลอเรนเบิร์ตโดยมีทั้งแมนซิตี้และเชลซีที่กระตือรือร้นด้วยเช่นเดียวกันผมคิดว่าเขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับลีโอเนลเมสซี่ ฮาวิเลียตเผย เจ เค รักษาสัญญาให้รางวัลกับตัวเขาฮาวิเลียนครับเปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปรักษาสัญญากับตัวเขาอย่างไรเมื่อลิเวอร์พูลก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ กองกลางรายนี้อายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเมื่อจอร์แดนแฮนสันฉุดถ้วยรางวัลที่ยุติการรอคอยถึงสามทศวรรษที่หงแดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุด เอเลียตเพิ่งย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านั้นนะครับและลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สองนัดในซีซั่นดังกล่าวโดยลุกจากมานั่งสำรองลงมาแทนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในลีกเกมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองศูนย์ กฎของพรีเมียร์ลีกณตอนนั้นระบุว่าเหรียญรางวัลแชมป์จะถูกมอบให้กับผู้เล่นที่ลงสนามอย่างน้อยห้านัดและแม้ว่าเอเลียตจะพลาดสิทธิ์ดังกล่าวแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ทำตามสัญญาที่ให้เอาไว้กับเขาเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่พวกเขาจะตู่ช่วยแชมป์พรีเมียร์ลีก เขาบอกกับลิเวอร์พูลเอโกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหรียญของเจอร์เก้นคล็อปหรือเปล่ามันอาจเป็นของเขาแต่ผมได้มาหนึ่งเหรียญในวันนั้นผมเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวหลังขบวนพาเหรดและการฉลองแชมป์และพวกเขาก็ให้มันกับผม ผมจะบอกว่าผมไม่สามารถอธิบายได้จริงๆว่าผมรู้สึกได้อย่างไรผมรู้สึกดีใจเวอร์และส่งรูปให้กับพ่อแม่ของผมได้ดูนะครับแล้วเขาก็พูดว่าผมได้เหรียญแล้วผมได้เหรียญแล้วและพวกเขาก็อยู่ข้างล่างด้วยดังนั้นผมจึงขึ้นไปโชว์ให้พวกเขาได้เห็นและร่วมฉลองชัยกับพวกเขามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมนะฮะ สุดยอดบอสจริงๆนะครับโอ้โหก็คงจะเป็นเหรียญรางวัลแชมป์ของเจอร์เก้นคล็อปนั่นแหละฮะ ให้กับฮาวิเอเลียตเลยนะครับบอสก็คงไม่ได้เก็บไว้นะครับเอาให้ลูกชายนั่นเองนะครับอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเหรียญรางวัลพรีเมียร์ลีกนั้นนะครับทำขึ้นมาจำกัดนะครับให้กับนักเตะที่ลงสนามเกินห้าเกมนะฮะสำหรับนักเตะนะฮะสุดยอดบอสจริงๆนะฮะสุดๆนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่เก้าพฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ